ခ7ကိုတွားမှာဖြစ်ပါတယ်။ Okay เนาะ participate ခ7ကိုတွားမှာခ7မှာပါနေပါုံနဲ့ကဲကြည့်လာရအောင်။သူကကြတော့ဆရအတန်ဒူသရဖြစ်တယ်။ဆရအီဆရအီเนาะ။သရကပါလဲဆရအီဆရအီဒီအတန်ဒူသရဖြစ်တယ်เนาะ။သူ့ရဲ့နေရာကတော့ဗျာခဏရဲ့အရှိမှာပဲသူကနေရာမှာဖြစ်တယ်။ဟုတ်ပြီနော်။ဗျာခဏတွားလဲဟုတ်ပြီနော်။ อยู่ท uh no, ah ี ane, wa wa ่หน okay, so ้าพยัญชนะตัวแรกหอบีเนาะพยัญชนะเยอาศัย e ซု he, ံ e းส no. ั e ่นลงมาตัว e อันนี้มาผิดแต่เนาะได้ตัวอตันตุตะรัสสรุปทีทียีแมะตูๆเวะตัวว่าสุอ่านมาผิดแต่เนาะโอเคสุละจอมทีกอเอกีหอบีเนาะกอเอกีดีอ่ะบาล่ะกอเอกีกอเอกีหอบีเนาะเคคอเอเคคอเอเคหอบีเนาะ 소이 초이 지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  코이 키 토이 티 토이 티 포이 피 오케이 세트와메 나누고 하자로 포이 피 로이 리 งอีงีวอีวีปอีปีชอีจีชอีจีออีอีมอีมีพอีปีฟอีฟีนอีนีรอีลีโอเคยางไหมเนาะ Ok, nào các bạn xếp bị rồi. Nào các bạn biến rồi lên là gì nó C A K, K A TH, H A KH, Y O, E CH, J O E G, K A T O E T, TH O E TH, O E H ซออีสีชอซออีสีบออีบีลออีลีงออีงีวออีวีปออีปีชออีฉีอออีอีมออีมี P E P F A C N E N R E R Hobi no Ke dia pii le so lo chi yat pii da out tin ga sa le sit pii do le la ji ma no Doa sa le A M kwa ma ye a dip le shi le sa le A sa nglo ni le ko yat pii do bjo ma hobi no Lo pii do ma fake an sa le A ni no sa le A yat pii do le ji twa ma phit de okay no Da de ka pii twa sa ko no a ta sa lo ni pa wa le twa sa ko ni de phit de okay sit pii do pham ma มอเอคอมเมมอเอคอมเมเมื่อบาเล่มูติงอยู่ยอร่าเชิดไปนะครับพี่นะเด็กเสบิโดตัวยามาเล่นรอเอนอนเล่นไม่เอเล่นครับพี่นะรอเอนอนเล่นไม่เอเล่นรอเอนอนเล่นไม่เอเล่นเล่นอะไรบ้าเลยเป็นซาบีเอาปีนะเสตัวไหมเอโอเอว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  อีวสเข้าราจิเนะเนาก่งก่ออีงอกีไม่อีเก่งก่ออีงอกิีไม่อีก่งนะก็ออีงอกีไม่อีเก่งเี่บาลัดต่อดีต่อเาเนาะโอเคนอจจะต่อเต้นต่ออีนอตินไม่ถูกเต้นต่ออีนอตินไม่ถูกเต้นเี่กาดีกาดีหรเนาะต่ออีนอตินไม่ถูกเต้นเี่ากาดีโอเคนอรจ้าเสิรต่อไหมเค้ ខអឯកខខអឥកខខអឥកខខគេស្រួលវ៉លៃតិមូបាទទេเนาะខអឥកខខគេស្រួលវ៉លៃតិមូអូខេដល់ជួយឈីយកមែនទី94ទៀតពីមកវិញ